โอเคนะครับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผมนะก็ขอยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่เกม Roblox กันอีกแล้วครับผม เย้ฮูฮูนะครับผมนะก็มากันอีกแล้วนะครับผมสับเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เรามาอยู่กันใน Roblox Map Demon Slayer Legacy นั่นเองครับผมโดยสำหรับอันนี้นะครับนะผมขอบอกเลยว่าเป็น map ที่น่าสนใจมากนะและยิ่งไปกว่านั้นแบบนี้คนไทยสร้างนั่นเองครับผมซึ่งระบบต่างๆใน map นี้ผมขอบอกเลยว่ามันสุดยอดมากเลยครับนะเอาเป็นว่าในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองเล่น map นี้กันดีกว่าครับนะซึ่งเป้าหมายของเราที่จะมาทำในวันนี้เนี่ยคือการสอบเข้าหน่วยพิฆาตอสูรครับนะแน่นอนดาบเรื่องดาบพิฆาตอสูรน่ะสิ่งที่ทุกคนจะนึกถึงก็คือหน่วยพิฆาตอสูรถูกปะโดยอีกอย่างนะที่น่าสนใจมากทีเดียวก็คือการควบคุมนั่นเองครับนะเพราะว่านอกจากจะมีการวิ่งการกระโดดแล้วเนี่ยยังมีการ super jump อีกครับนะแต่ถ้าเกิดว่าเรากดทีค้างแล้วเราปล่อย นี่ โอ้โหกระโดดสูงด้วยครับนะไม่ใช่แค่กระโดดสูงเดียวสามารถกด Q เพื่อ dash ด้วย นี่โอ้โหสุดยอดแต่ถ้ากดรัวๆนี่ก็จะกลายเป็นท่าวิ่งนารูโตะเลยทีเดียวเชียวนะครับผมโอเคเพราะว่าผมรู้สึกว่าเราจะต้องพาเดินทางไปทางนี้ใช่ไหมจะทำการไปสอบหน่วยพิฆาตอสูรกันเนี่ยนะเออวันนี้เนี่ยผมจะกลายเป็นหน่วยพิฆาตอสูรแล้วเว้ยเฮ้ยพวกอสูรด้านไหนก็ตามผมจะจัดการมันให้หมดโอเคนะรู้สึกว่าจะต้องเดินตามทางนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมโอเคค่อยไปนะหูแต่สวยมากท่านผู้ชมดูดิ บ้านแล้วก็หูพระจันทร์พระจันทร์โคตรสวยแล้วนี่ใครเนี่ยเอ้ยมีคนด้วยโอ้โหเอ้ยมีกาติดตามด้วยอ่ะโอ้โหน่ารักมากนะโอเคแล้วก็นี่ข้างหน้านะเห็นไหมเห็นไหมเห็นข้างหน้าไหมเอ้ยข้างหน้านี่นะครับนะคือสถานที่ที่เรากำลังจะไปกันครับนะถ้าเกิดมาดูตามในเรื่องเนี่ยไอ้เจ้าสถานที่เนี่ยก็จะเป็นที่สำหรับที่สอบหน่วยพิฆาตอสูรใช่ไหมรู้สึกว่าไอ้พวกอสูรจะกลัวดอกสีชมพูตรงนั้นใช่ไหมเออโอเคครับนะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปตรงนั้นกันเลยดีกว่านะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะวิ่งไปทางนี้ได้กันนะโอเคเราไม่ต้องห่วงนะครับนะเราสามารถ super jump ได้อย่าลืมดินี่เป็นไงโคตรเฟี้ยวโอเคเฮ้ยมีใครมายืนตรงนี้ด้วย super jump ตูมโอเคขึ้นมานะแล้วนี่ใครเนี่ยมายืนตรงนี้อ่าผู้เล่นโอเคไปเดี๋ยวเราจะวิ่งไปอย่างนี้อ่ะฮะโอเคโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเวลามันเปลี่ยนเร็วขนาดนั้นวะเฮ้ยโอ้ยยังมาไม่ถึงเลยนะครับนะโอเคเราจะวิ่งมาตรงนี้อ่าฮะเอ้ยมันเป็นหมู่บ้านเหรออ้าว เฮ้ยนี่มันเขาเรียกหาดผีเสื้อนี่นาอย่างนี้เราก็มาผิดที่อะดิ ควรจะดีใจหรือเสียใจก่อนดีวะเนี่ย โอเคครับผมนะจะรู้ทางละแหมเมื่อกี้เบลอไปนิดนึงครับนะลืมไปชั่วขณะนะครับนะเออแต่แบบมันก็ใหญ่จริงนะครับนะไม่ใช่แบบว่าไก่กาอาราเล่เลยนะ นี่นี่นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นไหมข้างหน้าเราเออนั่นแหละครับนะข้างหน้าเราเนี่ยอันเนี้ยไม่ผิดแน่ครับผมนะโอเคเดี๋ยว <laughs> คงไม่ผิดแล้วนะถ้าผิดอีกทีหน้าแตกแต่มันแต่ไม่ผิดแล้วแหละนะถูกแล้วนะครับนะโอเคมาถึงกันแล้วโหเยอะจริงๆเลยนะครับนะเออเนี่ยแหละโอ้โหจะสวยนะนี่ครับผมนะ Final Selection โอ้ถ้าเป็นตอนคืนนี้เรืองแสงสุดยอดมากเลยนะครับผมโอเคแล้วน่าจะต้องไปคุยกับไอ้ เอ็น พี ซี ตัวนี้ใช่ไหมเออสวัสดีครับพี่เออคือผมจะมาขอเข้าหน่วยพิฆาตอสูรหน่อยครับเออพี่พี่รับผมได้ไหมพี่โมจิเอ้า เอาจุดจุดจุดเฉยเลยไม่ได้หรอโหไม่ได้นะสงสัยต้องรอตอนคืนนะครับนะโอเค ได้ตอนคืนก็ตอนคืนเนี่ยเดี๋ยวไว้รอตอนคืนแล้วเดี๋ยวตัดกลับมานะครับผมนะแม่ใจร้ายจริงเลย
A few moments later.
โอเคครับผมนะและแล้วก็กลางคืนแล้วนะครับนะและที่รอมามากกว่าสิบสองชั่วโมงครับอันนั้นก็เวิร์กกันไปนะครับโอ้โหโคตรรอโคตรนานนะเมื่อมันตอนคืนแล้วโอ้โหดอกไม้นี่ก็สวยงามส่องสว่างอะไรทีเดียวเชียวนะครับนะโอเคเราจะมาลองคุยกับคุณลุงเขาใหม่อีกรอบนึงนะเออนี่ไงโอ้โหได้แล้วนะคุณต้องการจะเข้าร่วมการคัดเลือกรอบสุดท้ายหรือไม่ต้องการแน่นอนครับนะรอมาขนาดนี้โอเคครับนะอันนี้อ๋อมันจะเป็นดอกฟูจิใช่ไหมอย่างที่ผมบอกโอเคแล้วก็ยังไงอ่ะแบบว่าเขาให้ survivor อย่างเงี้ยหรอ เออแบบเขาบอกว่าน่าจะประมาณห้านาทีนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราฆ่าอสูรเนี่ยมันก็จะแบบเร็วขึ้นใช่ไหมเออไหนว่าอสูรอยู่ไหนฮะขอโผล่หัวมาสักตัวเด้ไม่มีใครไม่มีตัวไหนโผล่มาเลยวะคนรุ่นใจร้อนนะอยู่เนาะฮัลโหลอสูรอยู่ไหนเอ๊ะ นะใช่ป่าวะฮัลโหลสวัสดีจ้า คนอู้ อู้ไม่ใช่คนละโอ้ไม่ใช่คนละโอ้ยจะเป็นสองตัวเป็นสองตัวนายโอ้เฮ้ยจะตายจะตายตายเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้อีนี่ก็เตะจังเลยเฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ my god ยังไม่ทันตั้งตัวเลยชาร์จโดดโอ้โหโดดไม่ได้ว่ะ ทำไมต้องมาเทียสองตัวไม่เข้าใจเลยฮะไม่ไหวแล้วเว้ยไหนอยู่ไหนมานี่ดิมานี่มานี่เร็วมานี่เออตาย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 เฮ้ยเราก็จะตายเราก็ตายวิ่งก่อนเฮ้ยมันเฮ้ยมันลุมมามันลุมมันลุมมันลุมมาเฮ้ยติดติดติดโอ้โห แม่งเอ้ย โอ้โห เราเริ่มใหม่ โอ้โหดาบก็ไม่มี
A few moments later.
นี่ผมเดินมาอีกแล้วนะโอ้โหแต่โอ้โหตอนคืนคฤหาสน์ผีเสื้อสวยมากสวยจริงว่ะตอนนี้มันไม่ใช่เวลาละเราต้องรีบไปผมนะโอ้ถ้าไปไม่ทันนี่แม่งต้องรออีกวันนึงเว้ยไม่เล็กขี้เกียจรอแล้วไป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 โอ้แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วเดี๋ยวเหมือนอะไรตามมาโอ้โหอสูรโอ้ my god โดนตามอีกอะไรอ่ะ ขอเอ้ยอย่าเพิ่งเช้านะอย่านะ ขอร้องนะอย่าพึ่งนะอุตส่าห์วิ่งมาขนาดนี้แล้ว ตามมาปะเนี่ยยังตามมาอีกเหรอเฮ้ยไหนบอกกลัวดอกไอ้นี่ไง ตามมาได้ไงฮัลโหลตามติดๆเลย warp เข้าไป warp ไปเร็วๆเร็วๆเร็วๆเออไอดูไอดูดูไอดูไอดูไอดูบอกว่า ไม่เงยอะไรวะมันเป็นอะไรนะฮะไม่เข้าใจฮะเก่งเจ๋งคิดว่าเก่งเจ๋งมากเหรอวะฮะเอ้ยมันไม่ตายมันไม่ตายท่านผู้ชมมันไม่ตายมันไม่ตายอ่ะมันเป็นอสูรนะ อ๋อตายแล้ว แม่งเงยอะไรวันนี้เออไอดูไอดูไอดูโอ้โหมา พอละนะ อยู่แบบสงบเสงี่ยมสักนิดนึงนะคือถ้ามาเทียตัวมันจะไม่ว่าเลยนะเว้ยแม่งมาสองตัวพร้อมกันโอ้ my god แล้วจะผ่านไหมเนี่ยไม่ดูเหมือนง่ายแต่มันยากอะผมอุ้ย แน่ เจอแล้วที่ตัวเดียวไหมตัวเดียวนะมาดิมาฮัลโหลเออโอเคโอ้โหมันกระโดด กระโดดไต่เออสองหมัดสองหมัดเออสามหมัดไปสามหมัดสี่หมัดอุ้ยโอเคกระโดดกระโดดกระโดดนี้เออเออ step หลบ step หลบไว้เออเออเออซัดไปซัดไปซัดไปเออสวยมากจังหวะนี้จังหวะนี้สวยมากตายตายมาตาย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 เออกระโดดหลบครับผมแต่เอ้ยนี่ตายเหอะเฮ้ยไม่ได้เฮ้ยเราเราจะตายแล้วแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครึ่ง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 คนละครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกดไม่ติดแม่งเอ้ยอะไรวะอะไรวะฮะเฮ้ยต่อยให้โดนดิต่อยเออโห โอ้ my god หัวกระเด็นเลยทีเดียวเชียวครับผมแม่งเอ้ยต่อยกับอสูรทีนึงนี่คือเลือดจะหมดตัวตายนะคนใช่ไหมคนปะอ่าคนครับผมนะเออเจอเพื่อนละเอาเพื่อนปีนต้นไม้รอเลยโอเคเราจะปีนต้นไม้รอนะครับนะนี่แบบใช้สูตรเซสึอะไรงี้ไหมแบบว่าเออแบบไม่ต้องบวกอะไรเงี้ยปีนอย่างเดียวโอ้ยถ้าตกทีนี่มีตายนะอึ๊บฮัลโหลอะไรฮัลโหลอะไรบูมโอเคขึ้นมาผมนะเป็นทำไมวันนักล่าอสูรเนี่ยเป็นโฮคังเงะดีกว่านะวันนี้กระโดดมาเปี้ยงโอ้ยใจเย็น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 โอเคแม่งกระโดดเล่นแล้วไงฮึบ โอเคสวยมากสวยมากโอ้โห ถ้าเกิดว่าพวกอสูรตามเข้ามาได้อีกนี่คือไม่รู้จะว่าอะไรนะกระโดดมาสูงขนาดนี้อ่า ได้แล้ว ได้แล้วครับผมเอาแล้วมันบ้าโอ้โห พอละพอละตอนนี้ไม่เล่นเยอะแล้วนะครับผมนะตอนนี้จริงจังละ เอาอะไรอะเอาบั๊กเหรอ What the fuck
A few moments later.
โอเคครับผมนะ มากันในรอบที่สามครั้งนี้เนี่ยผมไปสมัคร ไอ ดี ใหม่มาครับผมนะเออคือไอ้เมื่อกี้มันบั๊ก บั๊กแบบบั๊กจริงๆนะครับผมนะก็โอเคมา เฮ้ยนี่คนลงทุนเลยเนี่ยเขาบอกเลยมาถึงกับสมัคร ไอ ดี ใหม่มาเลยทีเดียวเชียวนะ ไม่น่าเล่นเลยจริงๆว่ะคือมันบั๊กจริงนะผมไม่สามารถสอบอีกรอบได้แล้วเพราะว่ามันถือว่าผมสอบไปแล้วไงเออแต่แบบมาตายตอนที่เลือกชุดก็เออนะครับนะเอาเป็นว่าเพื่อให้เป้าหมายเราสำเร็จเนี่ยแค่สมัคร ไอ ดี ใหม่ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับพอละอยู่พื้นดินนี่แหละไม่ต้องแล้วต้นไม้เนี่ยแหมพาซวยจริงๆเลยแกเนี่ยเออเราวิ่งเล่นอยู่ข้างล่างนี่แหละไม่ต้องไปไหนไกลโอเคหรือว่าไม่งั้นแบบต่อยกับอสูรสักตัวไหมต่อยกับอสูรสักตัวแล้วก็หลบอะไรเงี้ยนะตอนนั้นมีอสูรเว้ย โอ้โหแต่แม่งอยู่ข้างล่างโอ้โหอยู่กันเป็นเบือเลยเอาเว้ยต่อยกับอสูรสักตัวจะเป็นไรไปวะแค่ตัวเดียวนะแค่ตัวเดียวนะจ๊ะโอเคนี่มาละมาแล้วใส่ก่อนเลยใส่เดียวก่อนเออมาดิมาดิโอ้โหเจ็บเจ็บจุกจุกโอ้โหแต่มันกระโดดไม่ค่อยได้เวลาโดนฟันอ่ะเวลาโดนต่อยกระโดดไม่ได้กระโดดไม่ได้ไงเออใส่เดียวใส่เดียวอย่างเดียวเลยเออมาดิมาดิมาดิเออเออเอาเอาดิเอาดิเออก็มาดิก็ก็มาดิวะเออคิดไปอสูรเท่ไหมอสูรเท่ไหมฮะอสูรเท่ไหมมามาอยู่ฝั่งสว่างดีกว่าฮะไม่ต้องมาชวนฉันเป็นอสูรเลยฉันไม่เป็นเว้ยเออโอเคเมื่อไหร่จะตาย เมื่อไหร่จะตายทีวะ โอ้เรียบร้อยตายแล้ว easy เกินอ่ะเออตอนนี้แบบฮิวเร็วนะเพราะว่าพอสมัครตัวใหม่แล้วอาหารผมเต็มไง พออาหารผมเต็มปั๊บมันก็เลยฮิวได้เร็วมากเลยนะครับจริงเพราะว่าอีกสักตัวได้นะแต่อุ้ยนั่นไง อ่าขอสักเจอกันหน่อยขอได้สวัสดีจ้าสวัสดีโอ้โหใส่สีม่วงมาด้วยใส่สีม่วงแล้วไงอ่ะเชิดกลัวไหมอ่ะฮะกลัวไหมอ่ะกลัวไหมกลัวไหมเออเฮ้มาโอ้โหกระโดดกระโดดแล้วบกระโดดต่อยต่อยไงต่อยรัวๆต้องต้องต้อง first person เล่นใช่ไหมเนี่ยถ้าเล่น third มันไม่สมันมาไม่ทันอ่าเออเออกระโดดเออต่อยต่อยเออโอเคเรียบร้อยสองตัวแล้วนะบอกผมได้ยังฮะ สองตัวแล้วยังไม่พอใจเหรออ่ากระโดดโป้งโอเคอ่าเรียบร้อย ผ่านแล้วผมนะครั้งนี้เขาไม่เห็นป่ะอ่าต้อง take ดิฮะนี่ผมสมัคร ไอ ดี ใหม่มาเพื่อ take กันนะเว้ยนี่โคตรหล่อเท่กันเลยอันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้เป็นหินใช่ไหมเอาไว้ตีดาบนี้ป่ะ เออนี่ไงได้แล้วเอาไว้ตีดาบนิชิรินนะแล้วก็จะเห็นไหมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่ามันจะมี mark ขึ้นมาบนหน้าจอซึ่งนั่นก็จะเป็นหมู่บ้านช่างตีดาบนั่นเองครับนะเออเพื่อเราเสร็จแล้วแล้วก็ไปที่หมู่บ้านเพื่อตีดาบนิชิรินของเราดีกว่านะเราสู้จะได้ไม่ต้องสู้มือเปล่านะครับผมนี่คือเราเป็นนักล่าอสูรนะไม่ใช่วันพันแมนนะครับนะใช้มือเปล่าตีก็ไม่ใช่นะครับไปแล้วนะวิ่งไปเดี๋ยวก็ถึงไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ยเออ
A few moments later.
โอเคครับผมนะก็มาถึงกันแล้วผมนะนี่โห โคตรไกลบอกเลยนะเดี๋ยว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 นะ ไม่ใช่ตรงนี้หรอกเหรอเอ้า ต้องไปอีก อ๋อผิดฝั่งโอเคโอเคเข้าใจแล้วครับผมนะเอ้ยนี่ไงโอเคเจอทางไปผมนะ นี่โอ้โหกว่าจะเจอคือก็เข้าใจนะว่าไอหมู่บ้านช่างตีดาบมันไม่ใช่ที่ที่จะหากันง่ายๆแต่แบบซับซ้อนไปไหมวะ บางทีก็เกินไปโอ้โหเราต้องมาปากัวขึ้นไปอีกอะปากัวขึ้นไป อ่าชาร์จพลังกระโดดเปี้ยวโอเคนั่นตัวไหนอีกตัวไหนอีกแหมยากจริงๆเลยเว้ย แหมทำให้มันยุ่งยากทำไมวะพี่ถามจริงกระโดดโป้งโอ้โห โคตรสูงโอเคแล้วก็ฝั่งนู้นใช่ไหมชาร์จพลัง กระโดดโป้ง ขึ้นไป อ่ะฮะแล้วก็สุดท้าย ปิ้วโอ้โหเรียบร้อยครับผม Sword Swing Villager แม่ทำไมมันทำซะยากเลยครับนะโอเคเราค่อยๆลงไปห้ามตายนะคืออย่าลืมนะครับว่ามันมี fall damage นะครับแย่แล้วไงลงยังไงอะอย่าตายนะขอร้องนะขี้เกียจวิ่งมาใหม่ละมันจะถูกนะเออโอเคโอเคนี่ผมเห็นทางลงตรงนี้เออลงตรงนี้ดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน อ่าค่อยๆลงอ่าค่อยๆลงเออโอเค เฮ้ยตอนนี้คือระแวงมากบอกเลย โคตรระแวงอย่านะอย่า fall damage ตายนะครับผมนะโอเคเรียบร้อยผมนะมาตั้งอะไรอยู่กลางหุบเขาวะเนี่ยโอ้โหอย่างกับ Attack on Titan นะครับผมโอเคคนนี้ใช่ไหมสวัสดีครับพี่โอ้โหโคตรทะลุสวัสดีครับผมนะเจอขอขอขอหน่อยได้ไหมตีดาบให้ผมหน่อยได้ไหมเออใช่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 ต้องการดิโอ้โหผมวิ่งมาขนาดนี้อ่ะเอาไปเลยพี่เอาไปเลยผมให้พี่เอาไปเลย ยกให้ไปเลย อ่านี่โอ้โหเรียบร้อยผมนะ ได้มาแล้วนิจรินของเราโคตรเฟี้ยวนะ ไม่ไม่เข้ากับผมเลยว่ะแต่ไม่เป็นไรครับนะเออถือว่าเฟี้ยวจริงๆนะโคตรเหนื่อยบอกเลยมันดูเหมือนง่ายนะแบบที่ผ่านมาคือท่านผู้ชมอาจจะดูแบบเร็วนะแบบตัดฟับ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 แต่ของจริงเนี่ยแม่งอย่างนานนะกว่าจะวิ่งไปวิ่งมาก็จะหาเจอที่อย่างนี้เนี่ยโคตรยากนะแต่ก็เอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วก็ได้เป็นนักล่าอสูรเต็มตัวแล้วครับนะก็สุดยอดเลยใช่ไหมล่ะนะครับก็ตอนนี้เราก็กลายเป็นนักล่าอสูรขั้นมิซุโนโตะไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ถ้าเกิดว่าเราจะอยากขั้นที่โหดขึ้นเนี่ยก็คงต้องฟาร์มแล้วก็แบบไปหาไปหาจุดรับปราณไปแบบไปฝึกวิชาอะไรอย่างนี้นะเออคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็โอเคก็สำหรับวันนี้ผมkoontang gamerzขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผมนะก็โอเคไว้เจอกันใหม่ part หน้าสวัสดี สวัสดีครับผม bye จ้า